สนธิยาเผยกกต.รับเรื่องสอบพีระพันธุ์ถือหุ้นแล้วลุ้นส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนายสนธิยาสวัสดีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเข้ายื่นต่อกกต.เพื่อขอให้เชิญนายเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์มาให้ข้อมูลจากการที่นายเทพไทได้ให้สัมภาษณ์ถึงการซื้อตัวสสในการเลือกตั้งครั้งหน้าเกรด A 80 ล้านบาทเกรด B 50 ล้านบาทและเกรด C 30 ล้านบาทโดยนายสนธิยากล่าวว่าตนเห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกไม่สบายใจเพราะข่าวนี้จะทำให้ประชาชนเข้าใจว่ามีการซื้อเสียงซื้อตัวในราคาสูงขนาดนี้และเมื่อเข้ามาทำงานบริหารประเทศก็จะต้องมีการทุจริตคอร์รัปชันกันมากมายแน่อีกทั้งทำให้ประชาชนหรือผู้ที่สนใจจะลงสมัครสสเป็นคนดีแต่ไม่มีเงินก็ไม่กล้าลงสมัครดังนั้นตนจึงทำหนังสือมาถึงประธานกกต.ให้เรียกนายเทพไทมาตรวจสอบข้อเท็จจริงและให้ข้อมูลในเรื่องนี้เพราะตนเชื่อว่านายเทพไทก็มีประสบการณ์ของตนเองอยู่แล้วจึงเข้าใจว่าจะเป็นบุคคลที่มีข้อมูลเชิงลึกและจะสามารถนำไปสู่การตรวจสอบเพื่อที่จะให้การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นครั้งหน้ามีความสุจริตเที่ยงธรรมและถ้ายิ่งระบุได้ว่าเป็นสสพรรคไหนเขตไหนก็จะยิ่งเป็นคุณต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นายสนธิยายังกล่าวถึงการตรวจสอบจริยธรรมของนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติว่าการกระทำที่ขัดต่อข้อบังคับพรรคในหมวด 8 ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 ประกอบข้อที่ 78 โดยมีคำร้องให้ตรวจสอบจำนวน 11 ประเด็นว่าด้วยข้อบังคับพรรครวมไทยสร้างชาติสืบเนื่องจากกรณีนายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกที่ถูกศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบพิพากษาสั่งจำคุก 6 ปีคดีเรียกเงินแลกไม่ร้องเรียนอท.กรมข้าวเพราะด้วยนายยศวริศขณะนั้นที่ถูกดำเนินคดีอยู่ในคณะทำงานตรวจราชการเขตที่ 11 แต่งตั้งโดยนายพีระพันธุ์ดังนั้นย่อมหนีไม่พ้นเรื่องของจริยธรรมคุณธรรมไม่ได้เช่นเดียวกับกรณีนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งบุคคลมาดำรงตำแหน่งที่ขัดต่อจริยธรรมจึงถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย นายสนธิยากล่าวอีกว่ากรณีของนายพีระพันธุ์กับภรรยาที่ถือครองหุ้นขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนั้นซึ่งเรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้ตีตกเรื่องร้องเรียนของตนไปแล้วโดยศาลให้เหตุผลว่าเรื่องด้วยเหตุที่ตนไม่ได้เป็นผู้มีความเสียหายในเรื่องนี้ซึ่งตนก็ทราบตั้งแต่แรกแล้วแต่ตนร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญใช้รัฐธรรมนูญมาตรา 150 ในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างไรก็ตามศาลได้ตีตกเรื่องของตนไปแล้วแต่วันนี้ที่ตนมาเพื่อติดตามทวงถามกับกกต.เพราะทราบว่ากกต.ได้มีหนังสือไปถึงตนว่าได้รับเรื่องการตรวจสอบการถือหุ้นของนายพีระพันธุ์แล้วโดยขั้นตอนต่อไปก็อยู่ที่ว่ากกต.จะขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือตรวจสอบแล้วส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยเรื่องนี้ต่อไป